ฮัลโหล สวัสดีทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาดูวิธีการสู้กับบอสบนดาว Saturn จะเป็นบอสที่มีชื่อว่า General Sargas Ruk สำหรับธาตุที่เหมาะจะเอาไปสู้ด้วยเนี่ย ก็จะเป็นธาตุ Radiation เพราะว่าจะเป็นธาตุที่บอสแพ้ทางมากที่สุด สำหรับวิธีการต่อสู้กับบอสตัวนี้ เราจะไม่สามารถยิงได้ตามปกติ เพื่อนๆจะต้องคอยสังเกตบนร่างกายของบอส จุดที่เราสามารถทำ damage ได้ มันจะมีแสงสีฟ้า ซึ่งมันไม่ได้เปิดตลอดเวลา บอสมันก็จะเปิดเปิดปิดปิดแบบนี้แหละ ไปเรื่อยๆ เราก็ ก็ต้องคอยยิงไปเรื่อยๆเหมือนกันจนกว่าบอสจะตาย จบแล้วทุกคนวิธีการสู้กับบอสมีแค่นี้เลย เย้ บ๊ายบาย ล้อเล่นล้อเล่น สิ่งที่ต้องระวังในการต่อสู้กับบอสอย่างแรกเลยก็คือท่าโจมตีของมัน คือมันจะใช้ไฟในการสู้กับเรา แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นท่าที่โจมตีแบบกว้างๆ สองก็คือลูกน้องที่จะคอยเข้ามายิงเราเรื่อยๆ สำหรับตัวละครที่แนะนำให้เอามาสู้ด้วยในด่านนี้เนี่ย ก็จะเป็นตัวละครที่ มี skill ป้องกันจะเป็นใส่เกราะหรือว่าลด damage ก็ได้ ตัวละครที่มี buff เพิ่มพลังโจมตีให้กับอาวุธ หรือว่าในทีมอาจจะมีสักคนหนึ่งที่มี skill โจมตีกว้างๆ เอาไว้เคลียร์ลูกน้องก็ได้ ส่วนอาวุธก็ไม่ได้มีอะไรที่เราจะต้องใช้กันเป็นพิเศษ ถ้าเราผิดพลาดตรงไหนหรือว่าตกหล่นอะไรไปก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้เลยนะ หรือใครมีเทคนิคอะไรดีๆก็เอามาแชร์บอกกันได้เลย ข้อมูลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามผู้พัฒนาในอนาคต ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย
One, two, three, let's go.